สวัสดีครับ www.monsyshop.com ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวกล้องเข็มกลัดครับผม ตัวนี้รูปร่างจะเป็นตัวหน้ายิ้มนะฮะ จะมีที่หนีบให้ด้านหลัง เป็นเหมือนเข็มกลัด การ์ตูน หน้าเลนส์จะอยู่ตรงนี้ฮะ จะเป็นจุดเล็กๆ ซึ่งมองยากมากเลย อุปกรณ์ที่เขาให้มานะฮะ จะมี manual แล้วก็อันนี้เป็นเหมือน ขาตั้ง แล้วก็ติดตรงนี้เข้าไปได้ ซึ่งมันจะ ยึดติดต้องใช้คู่กับตัวน็อตยึดตรงนี้ครับ มันจะยึดติดแล้วก็หันหน้า ทำเป็นเหมือนตั้งโชว์หลอกได้แต่ที่จริงเป็นกล้อง แล้วก็จะมีสาย ตัวนี้สามารถต่อออกทีวีได้เลยฮะ มันจะมีสาย AV ให้ ซึ่งเสียบกับแจ็คของมัน แจ็ค USB ของมัน แล้วก็ต่อเข้ากับจอ แล้วก็ดูแบบเรียลไทม์ได้เลย อันนี้เป็นสายชาร์จกับที่ transfer ข้อมูลครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานครับผม วิธีการใช้งานใช้ง่ายมากครับ ตัวนี้ก็ใส่ memory เข้าไปจะมีช่องใส่ mem อยู่ด้านข้างนี้ครับ ให้หันหน้า mem ลงนี้ครับ กดเข้าไป ปึ๊บ เสร็จจะมีให้ด้วยกัน3ปุ่มนะฮะ ผมจะสอนโหมดการถ่ายวิดีโออย่างเดียวแล้วกัน มันจะมีโหมด ปุ่มแรก ปุ่มที่อยู่ขวาสุดให้กดค้างขึ้นมา รอจังหวะไฟสีส้มติดฮะ เมื่อไฟสีส้มติด รอจังหวะไฟสีส้มติดค้าง ให้คุณกดปุ่มตรงกลาง ปึ๊บ กดทีเดียวคือเป็นการถ่ายรูปหนึ่งรูปนะฮะ แต่ถ้าเกิดกดค้าง มันจะดับไป อันนี้คือเป็นการถ่ายวิดีโอครับผม แล้วก็หันหน้าเลนไปได้เลย จะหยุดถ่ายวิดีโอให้เรากด ปุ่มเดิมอีกทีหนึ่ง ไฟสีส้มจะติดขึ้นมานะครับ ต่อไปการปิดเครื่องเรากดปุ่มแรกที่เรากดเปิดมากดค้าง ไฟกระพริบแล้วดับไปแค่นี้เองแล้วเราก็ถอด ตัว memory มา แล้วก็ใส่ card reader ครับ สามารถไปเปิดดูในคอมได้เลย save ภาพเป็น AVI ครับผม ขอบคุณมากครับ www.monsyshop.com ครับ